นิทานเรื่องอะไร ลูกหมูดีกว่า
หนูน้อยหมวกแดง
อืมเหมือนลูกหมูมากกว่า
หนูน้อยหมวกแดง
เอาอย่าสวมมันคุณหนาเขาตั้งใจฟัง
มี หนูน้อยหมวกแดงอยู่คนหนึ่งเดี๋ยวเอาใหม่ได้ไหม
อืม
ได้
เออ
โอเค
อืม
มีหนูน้อยคนหนึ่งอยู่ในบ้าน วันนี้เป็นวันคริสต์มาสที่
ตั้งใจฟังมากเลย
เสร็จ
อืมอืม
ไม่ใช่
แล้ว
น้องตั้งใจฟังไข่มุก
คริสต์มาสไม่ใช่คริสต์มาส
เสร็จแล้ว คุณแม่เรียกหนูน้อยมาว่า
อืม
นี่ลูกเอา
อืม
คุกกี้ไปให้คุณยายหน่อยสิ คุณยายมาไม่ได้ คุณยายไม่สบาย
มันไม่ใช่ลมหาย
แล้วหนูน้อยก็บอกว่า ได้เลยค่ะ แล้วเขาก็เดินมาที่ห้องครัว คุณแม่ก็สวมหมวกสีแดงให้กับหนูน้อยคนนั้น
อืม
เขาได้ฉายาว่า หนูน้อยหมวกแด
โอ้โหหนูน้อยหมวก
ง
ไข่มุกแต่แต่
แดง
หนูน้อยหมวกแดงก็ถือกระต้าขึ้นมา แล้วก็บอกลาคุณแม่ แล้วคุณแม่ก็บอกว่า อย่าเดินไปตรง ทางแยกที่คุณแม่บอกนะ
อืม
อ่า
อืม
คุณแม่ก็บอกว่า อย่าเดินไปตรงนั้นนะมันอันตราย
อืม อืม
มันมีหมาป่าด้วย
ป่าลึก
เออ
อ่า
เดี๋ยวให้ไก่ปลา
อืม
มีหมาป่าด้วย
เล่าเล่าคนละเรื่อง
อืมอืม
เสร็จ
จะ
โอ้น้อง
แล้ว
พูดอะไรล่ะ
ตั้งใจฟัง
หนูน้อยก็บอกลาคุณแม่ถือกระต้าเดินไป
ตะกร้า
อืมตามนั้นแหละ
เดินไป แล้วคุณ แล้วลูกหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยแหละค่ะ ก็อยากไปเก็บ
อืม
ดอกไม้ให้คุณยาย
อ่าตั้งใจฟังเขาเอานิทานเถอะ
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปติ๊ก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 
อืม
อืม
ก็บอกกันว่ายัง
อืม มันมาป่าแล้ว <laughs> เด็กเลี้ยงแกะ อันนี้เด็กเลี้ยงแกะเลยเอาเรื่องต่อไปเด็กเลี้ยงแกะ
เขาจะเล่าเรื่องเด็กเลี้ยงแกะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเล่าก่อน แต่แล้วก็มีหมาป่าเข้ามา
ก็บอกว่านี่มันก็ไม่ได้กลัวนี่นา มีสัตว์หลายชนิด
อืม
อืมโอ้น้องตั้งใจฟังดีเถอะเว้ย
นก กระต่าย
อืม
อืมสามชั่ว
กวาง
สามชั่วโมงจะจบไหมนะ
แล้ว แล้วก็ดอกไม้ หนูน้อยหมวกแดงก็เลยเดินไปเก็บดอกไม้
อืม
เสร็จแล้วในพุ่มหญ้านั้นมันมีหมาป่าอยู่ หนูน้อยไม่รู้ตัว
อืม
โอ้
ก็เลยไปเก็บอยู่ตรงนั้น
อืม
แล้วหมาป่าก็โผล่มา
อืม
อ่า
ว้า
ตกใจ
ยว้ายตกใจที่ว้าย
หนูน้อยก็ทิ้งกระต้าลงแล้วร้องอ้าขึ้นมา
อืม
หมาป่าก็บอกว่า ฉันไม่ได้มากินเธอหรอก เธอแล้วเธอจะไปไหนหรอ หนูน้อยก็บอกว่า
อืม
อ๋อ
อ๋อ
ฉันจะไปบ้านคุณยายน่ะ
อืม
แล้วหมาป่าก็บอกว่า
อืม
แล้วบ้านคุณยายอยู่ตรงไหนล่ะ
อยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ไปตรงนู้น แล้วก็เดินมาตรงนี้
อืม อืม
ก็ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้ว
แล้วหมาป่าก็ไม่รอช้า บอกลาหนูน้อย แล้วก็รีบไปบ้านคุณยายเลย
อืม
นี่มีนายพรานตัวหนึ่ง
หมาตามตัวหนึ่ง
บอกว่า
นายพันตัวหนึ่ง
อืม
นายพราน
โอ้นายพัน
เออเออเออ
ตัวหนึ่ง
นึกว่านายพันตัว
มา
คนหนึ่ง
หนึ่ง
บอกคนหนึ่งบอกว่า เห็นหมาป่าแถวๆนี้ไหม
อืม
หนูน้อยก็บอกว่า อ๋อ หนูไม่เห็นค่ะ
อืม
นายพรานก็ อ๋อ ขอบคุณมากนะ ก็เดินต่อไป
อืม
หนูน้อยก็เก็บดอกไม้เสร็จแล้ว ก็รีบเอาคุกกี้ไปให้คุณยาย พอไปถึงก็ก๊อกก๊อก
อุ้ยเปิดประตูอีกแล้ว
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
หมาป่า เออหมาป่าก่อนหมาป่า
เฮ้ยมาป่ามา สโนไวท์
ก็มาก๊อกก๊อกก๊อก
โอ้ก๊อกก๊อกก๊อก
คุณยายคะ หนูเอาคุกกี้มาให้ค่ะคุณยายก็บอกว่า
โอ้ย โอ้ย
เข้ามาเลย ยายไม่ได้ล็อก
อืม
เข้าไป
เสียงย้ายเถาดีไป
อืมชื่อแท้
พอเข้าไปแล้ว คุณยายก็ถูกจับไว้ในตู้
ก็จบเด้อเดี๋ยวจะ
หมด
แล้วหมาป่าก็เอาชุดคุณยายมาใส่
แบตสิหมดก่อน เออ
แม่จิเบิดกัน
พอเสร็จแล้ว
โอ้ยโอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หนูน้อยก็เดินมาตอกแตกตอกแตกตอกแตกจนถึงบ้านคุณยาย
โอ้ โอ้โอ้ โอ
แล้วก็มาก๊อกก๊อก
้ โอ้ก๊อกก๊อกก๊อก
คุณยายคะ
อืม
หนูเอาคุกกี้มาให้ค่ะ
โอ้คุกกี้
คุณยายก็บอกว่า
อืม
คุณยายก็บอกว่า เข้ามาเลยยาย้ไม่ได้ล็อก
โอ โอ
ประตู้
คุณยายไม่ได้ล็อกประตูนะ
หนูน้อยก็เดินเข้าไปต๊อก
อืม
นี่
อืม
คุณคุณยายก็บอกว่า ขยับมาใกล้ๆอีกสิ
อืม
ขยับมาใกล้ๆอีกสิ
หยิบมาดิ
ขยับมาใกล้ๆอีกสิ
หยิบมาหลายจะนอนไม่หลับ
แล้วหนูน้อยก็ถามขึ้นมาว่า คุณยายคะทำไม เล็บคุณยายยาวจังเลยล่ะคะ
โอ้ตัดเล็บอีกแล้วเนี่ย
อืม อืม
คุณยายก็เลยบอกว่า อ๋อ ยายลืมตัดเล็บนะยายไม่สบาย
ว้าย
อืม
แล้ว ต่อไปหนูน้อยก็ถามว่าทำไมมือคุณยายใหญ่จังเลยคะ ก็เอาจะเอาไว้กอดหลานชัดๆนะจ๊ะ
นี่คุณยายด้วยนี่
แล้วหนูน้อยก็ถามต่อไปว่าทำไม
อืม
คุณยายหูยาวจังคะ
โอ้ยหูกินยะนะ
ก็จะได้ฟังเสียงหลานได้ชัดขึ้นไงจ้า
อืม
อืม มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้ว ตอนสุดท้ายหนูน้อยถามว่าทำไมฟันคุณยายแหลมจังเลยล่ะคะ
อืม
ก็จะได้เอาไว้กัดหนูได้ง่ายๆไง
โอ้อืม
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็ร้องขึ้นมาอ้า
โอ้ยอืม
นายพันได้ยินเสียงก็เลยรีบเข้ามา
อืม
แล้วก็มาจัดการหมาป่าได้ทัน
อืม
คุณยายนั้นก็อยู่ในตู้เสื้อผ้า
แบตหมดยัง
เอาออกมาได้ทัน
อืมสุดฟ้านึกว่าจะอยู่ในท้องหมาป่าจบ
อืม
ก็เลยเอาคุกกี้พาคุณ
ยังจบยัง
อ๋อคุกกี้ถึงเราบดกินแล้ว
ยาย ไปบ้านคุณแม่
อืม
อืม
ก็เล่นเต้น
จบยัง
ยังแอปเปิลยังไม่ถึงเลย
สนุกสนาน
อืม
จบบริบูร
โอ้ย
อ่ะตบมือตบมือตบมือเออเก่ง
ณ์
เอาเรื่องหมาป่า.
มาก